สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีก แล้วโอ้ยแม่งมาถึงก็แหลกเลยว่ะ
If that she said to trust you and contact the Alliance.
เช็คก่อน แม่งหายใจบอกได้ป่ะไอ้เหี้ย
Head through the service checkpoints. That gets you to the old X1 wing.
เดี๋ยวก็เช็คก่อนดิมันแม่งไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็กลับ ไปได้ก็กลับไง ไม่มีอะไร ไป เมื่อพักที่แล้วผมก็ได้ซื้อไรเฟิลมาแล้วนะฮะ ปืนสไนอ่ะนะก็มี3กระบอกเลยนะ ก็ไปต่อกันเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยด่านอะไรวะ ด่านอะไรวะ ไปถึงไหนแล้วเนาะโอเค ก็ไปกันเลยฮะ ก็มันจะกระตุกนิดนึงนะก็ต้องขอไปด้วย
Quiet.
ถูกขวาไม่ต้องสนใจนะกูพูดมั่ว ชิบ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไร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 มองโอ้โหหุ่นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งยิงยากไอ้สัส ยิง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  เนี่ยมันยิงไม่โดนไอ้สัตว์ ยิงพ่อเหรอ โอ้ยสัตว์ทำไมยิงไม่โดนวะ ใช้ ไอ้ โอ้ย โอ้ยมันยิงกันตรงไหนวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงมาเมื่อไหร่มึงมาเมื่อไหร่ ไอ้สัตว์ มึงมาเมื่อไหร่ มึงมาเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูยิง ไอ้นู้นก่อนฮะ มันคือตัวเหี้ยครับ เดี๋ยวกูพลางแป๊บ ไม่ใช่กูยิงตัวนู้น นั่นไงนั่นไง ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งยากว่ะ จะยิงไอ้ตัวนี้ยังไงวะโอ้โหมึงยิงกูเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูหาอยู่กูหาอยู่ โอ้ยแม่งเอ้ย แม่งขึ้นมาแล้วอ่ะโอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูตายแน่เลย ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยแม่โจ สัตว์ค่ะเริ่มใหม่ฮะไม่ต้องสนใจ จะฆ่าแม่งยังไงวะ โอ้ยแม่งมอบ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  ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย พ่องตายไอ้สัตว์ พ่องตาย แม่เอ้ยแม่เย็ด ฮ่าไม่แดกไรเหี้ย แม่งค้างไอ้สัตว์ แม่พวกแม่งเนี่ยก็ ยิงแม่งเลยฮะ โอ้ยยิงยิงยิงเหรอมึงยิงเหรอ มึงสู้เหรอไอ้สัตว์ มึงรู้แล้ว กูยิงไงสัตว์เอ้ย เหี้ยไปดิวะเออ โอ้ยแม่งยากว่ะสัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย โคตรยากชิบหายไอ้สัตว์ แม่งแหลกด้วยไงปัญหาคือมันแหลกด้วยไงอุ้ยแล้วจะไปหามเหี้ยอะไรวะ แม่งเอ้ยพองตาย เร็วแม่งไอ้สัตว์ กูเกลียดมึงจังเลยไอ้เหี้ยเอ้ย มันไม่เห็นกูด้วยวะ ไอ้สัตว์ อุ้ยแม่งกูหลบทันยัดแม่เอ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ง ยิงอยู่ฮะมันยิงอยู่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูยิงไม่โดน นี่ อุ้ยแม่งไปก่อนดีวะ อุ้ยกูหลบทันไอ้สัตว์ ไม่แดกกูหรอกไอ้แม่โจ้ แล้ว มึงอ่ะ ไอ้เย็ดไก่เอ้ย มาเอ้ย กูยิงอะไรมันตายดีเนี่ย อุ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยยากว่ะ ไอ้เหี้ย นี่ แม่งยิงช็อตกันดีกว่า ไม่ถึงว่ะช็อตกันไอ้สัตว์ ไม่แดกกูหรอกอย่างนั้นไม่แดกกูหรอก fucker motherfucker ไอ้เหี้ยมันกันนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหย โอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหย พ่องตายสัตว์พ่องตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ย เอาใหม่ฮะกูไม่ยอมฮะ แม่งมีลูกน้องไงมันยากตรงที่มีลูกน้องไอ้สัตว์ แม่งหมอบ แม่งเอ้ย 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 ไอสัตว์พองตายพองตายไอ้เหี้ยจะไปหามเหี้ยอะไรวะ โอ้โหแม่งยิงอะไร มันยิงอะไรโอ้โหแม่งวืดว่ะ โอ้ยเหี้ยตายแล้วครับท่าน เดี๋ยวแป๊บก็ขอเวลาสักแป๊บสักครู่หนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ผม ไปอาบน้ำอะไรมาก็ไม่ยังไม่อาบน้ำทีเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวอะไรวะ เกมบั๊กเกมบั๊ก เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้นี่วะ เกมบั๊กชัวร์เลยอย่างเนี้ย เกมบั๊กไม่ใช่ยิงยังไงวะ ไอ้เหี้ยมึงเนี่ย ทุกครั้งเลยไอ้สัตว์ พองตาย พองตายพองตายเหี้ยเอ้ย เกมบั๊กครับอย่างนี้เกมบั๊ก มันมีแต่ขาไม่มีหัว เกมมันบั๊กครับ ทำไมฮะเมื่อกี้เกมมันติดบั๊กครับ ไอ้เหี้ย นั่นฮะเมื่อกี้มันมีแต่ขาไงมันไม่มีหัว ว่าทำไมก็ช่วยสุด อุ้ยไปดิไปดิไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย พี่กระบู พี่กระบู มึงยิงอะไรอีกมาวะ มึงยิงอะไรมาวะ แม่งเอ้ยพวกแม่งมาอีกแล้วว่าเกลียดจังเลยสัตว์เนี่ยอุ้ยแม่ง นี่ฮะกูหลบทันฮะ กูหลบทันฮะ กูหลบทันครับเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า ไม่ได้แดกหรอกครับ ไม่ได้แดกหรอกครับมันจะตายแล้วเนี่ยมันจะตายแล้วไงอ่ะเออ พองตายสัตว์ เนี่ยยิงที่หัวเลยเหี้ย แม่เอ้ยยิงไงยิงลำแสงเหี้ยอะไรอีกแล้วโอ้โหย โอ้โหย โอ้โหแม่งเอ้ยพองตายสัตว์ พองตายเหี้ย โอ้ยเยี่ยมยิงดักไปเลยสัตว์ โอ้โหแม่งจะตายแล้วฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งยากชิบหาย ครับผมขอไปอัปเดตปืนก่อนมาดู โอ้โหแม่งมีอยู่150ไอ้เหี้ย ทำอะไรได้ไหมเนี่ย500อ่ะ ใส่แม่งเลยสัตว์
Try. Weapon upgraded.
กูกดมั่วฮะอัปเดตที่อะไรกูกดมั่วไม่ต้องสนใจ กดมั่วนะฮะ ชุดเกราะ โอ้โห โอ้โหแม่ง กูเก็บตังค์ซื้อชุดเกราะดีกว่าคราวหน้า ไอ้เหี้ย กูอัปเดตเลเวลแล้วฮะเข้าไปต่อเลยเหี้ย ก็กันแม่งอัปเดตทำอะไรไม่ได้เลยสัส โอ้ยแหลก โดนทีนี่แม่งแหลกโอ้โหแม่งเลือด ไอ้เหี้ยบอสเดตแม่งโคตรแรงเลยสัส โอ้โหแม่งโอ้โหมัน กูหลบก่อนฮะ ไอ้พวกแม่งนี่นะฮะ ไอ้ตัวเหี้ยนี่กูเกลียดจังเลยเหี้ย มึงเหี้ยจังเลยนะไอ้สัส นี่ครับ นี่ครับ แม่งเลเวลโคตรแรงไอ้สัส อุ้ยไปดิไปดิ ฮ่าอุ้ย ฮ่า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงไม่ยิงมาเหรอไม่ยิงมาอีกเหรอ กูหลบก่อนฮะกูหลบก่อนฮะอุ้ยแม่งเอ้ย กูหลบครับ กูหลบครับกูหลบมึงไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัส เลโฟจู่โจม แม่งยิงแล้วกูเกลียดจังเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนะ อุ้ยแม่ง ลูกน้องมันยิงกูครับลูกน้องมันยิงกูอุ้ยแม่งกูต้องตายแน่เลยสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ต้องตายโอ้ย ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์เอ้ยแม่งจะผ่านแล้ว กูเกลียดลูกน้องจังเลยตัวติดเกาะเนี่ยกูโคตรเกลียดเลยเหี้ย ต้องตายสัตว์ อ๋อจะลงตำเหี้ยอะไรวะ ขึ้นขึ้นขึ้น ไอ้เหี้ยลงตำซากอะไร ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ พ่องตาย พ่องตาย ไม่โดนกูหรอกไอ้เหี้ยแค่นั้นน่ะไม่โดนกูหรอก ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์โอ้โหแม่ง พอเลือดหลอดสีแดงเหี้ยแม่งไม่ค่อยโดนว่ะ เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วว่ะ แม่งมาแล้วว่ะ แม่งมาอีกแล้วเหรอ ไม่โดนกูหรอกไอ้เหี้ยกระจอกนะ แล้วกูจะตายกับลูกน้องมันเนี่ย นี่ ไอ้เหี้ย แม่งรู้จักที่ต่ำที่สูงไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยอุ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย อ๋อยัง กูเกลียดไอ้ตัวถือเกราะจังเลยเหี้ยตั้งแต่ part ที่แล้วไอ้สัตว์กูเกลียดมึงตั้ง part ที่แล้วมึงจะมาทำเหี้ยอะไรกูว่าก็เกลียดไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มันจะตายละมันจะตายละ ไอ้เหี้ย
Peekaboo.
สัตว์แม่งเอ้ยไม่โดน ไม่โดนคราวนี้มึงโดน ดวนครับ โดนมีการเรือนนิดหน่อยโอ้ยิงมั่วไอ้สัตว์มันยิงมั่วเลยเหรอ อย่าโดนกูไอ้เหี้ย มึงยิงมั่วอย่าโดนกูนะไอ้สัตว์ นะไอ้สัตว์ มึงยิงมั่วทำไม อย่ายิงมั่วดิ อย่ายิงมั่วกูขออะไรไอ้เหี้ย
Hello. Peekaboo.
นี่โอ้โหแม่งเลือดเพิ่มเหรอไอ้เหี้ย
Hello.
ไปไหนของมึงไงไอ้สัตว์มึงกลับมาดิ มึงกลับมาดิ ไอ้เหี้ยเหลือมึงไอ้สัตว์มึงกับกูไอ้เหี้ย มึงเนี่ยกูเกลียดตั้งแต่ part ที่แล้วไอ้สัตว์ อู้แม่งยังมีอีกว่ะ
Peekaboo.
นี่ ไอ้สัตว์แม่งก็ผ่านนะแม่งผ่านหรือยังวะ ยังไม่ผ่านไอ้สัตว์ ผ่านแล้วเฮ้ย yes ก็ผ่านมาอย่างง่ายได้นะฮะ เป็นอะไรที่แบบง่ายง่ายมากเลย part นี้กูตายเฮียแม่งไม่รู้กี่ครั้งไอ้สัตว์ กูไป แล้ว
The base is in chaos. Prisoners are running loose. Cerberus is desperately trying to contain it.
ก็ต้องขอจบ part เพียงเท่า
Did you?
นี้แล้วกันนะฮะ
I may have unlocked the strategic door.
วันนี้เหนื่อยละ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยฮะ
In this facility.
สวัสดีครับ
Good timing.